เอ็มเทค ชัดชัวร์ โพลิแซด ของแท้
ท่านผู้ชมคะกลับมาพบกับช่วงที่ 2 กันนะคะ เมื่อสักครู่นี้เราทิ้งท้ายกันไว้ว่าแหมเริ่มแล้วล่ะจากการที่แต่ละคนเนี่ยเป็นลูกจ้างมานะคะ อันนี้ก็จากธุรกิจเคเบิลจากท่านนี้ก็เป็นลูกจ้างงานออฟฟิศมาก่อนอย่างเงี้ยค่ะ คราวนี้เริ่มตัดสินใจแล้วค่ะท่านผู้ชมว่าจะมีธุรกิจเป็นของตนเอง ทีนี้เนี่ยด้วยความที่เราเป็นลูกจ้างมาก่อน พอจะต้องมาดูแลธุรกิจของตนเองแล้วเนี่ยความรู้สึกของแต่ละท่านตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
เปิดร้านใหม่ๆก็ รู้สึกกังวลเหมือนกัน
ค่ะ
ก็คือ คู่แข่งก็เยอะ
อืมหนึ่งเรื่องคู่แข่งค่ะ
เรา แล้วเรามาเปิดทีหลังอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เอ๊ะเราจะ รอดไหมอะไรเรามาทำเองแล้วอะไรเงี้ย
มีลูกค้าไหม ค่ะ
คือค่าใช้จ่ายมันก็เยอะนะครับคือค่าเช่าร้าน
อืม
ค่าซื้อของค่าลิขสิทธิ์แล้วก็ค่าจ้างคนอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็คือจะไหวไหมอะไรเงี้ย
อืม
แต่อันนี้เราก็คือมั่นใจอะเพราะว่าลูกค้าเราก็อยู่ในมือก็พอมี
คือในแง่ถามว่าถ้ากังวลเนี่ยมันก็จะมีความคิดที่กังวลนิดนึงแหละมีบ้างแต่ถามว่ามั่นใจก็มั่นใจอย่างเงี้ยเหรอคะอ๋อ
นิดนึงครับ มั่นใจครับ เพราะลูกค้าเราก็มีอยู่ในมือ
เพราะอะไรอะคะ อืม
แล้วก็ฝีมือเราก็ ผมก็ว่าไม่เป็นรองใครนะ
ค่ะแล้วลูกค้าที่มีอยู่ในมือเนี่ยพี่จ้อยหามาได้ยังไงบ้างอะคะ
ก็คือจากลูกค้าตั้งแต่สมัย แรกๆที่เคยทำ
อืมสมัยที่ทำเคเบิลน่ะเหรอคะอ๋อ
ก็คือ ใช่ครับ ก็คือเขาก็ปากต่อปากก็คื
ค่ะ
อเป็นลูกค้าเราถาวรไปเลยอ่ะ
ค่ะ
ก็เยอะ เยอะแล้วก็
อืม
ลูกค้าใหม่ก็เข้ามาเรื่อยๆ
แล้วตัวพี่ปูเองล่ะคะจากที่เราเนี่ยเป็นแบบว่าเป็นลูกจ้างเป็นพนักงานออฟฟิศอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราจะต้องมาดูแลธุรกิจของตนเองตอนนั้นความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
มันก็จะมีแบบ อย่างร้านค้าอย่างที่เขาบอกไปเนาะร้านค้ามันก็จะเยอะ
ค่ะ
นิดนึงเราก็ต้องแบบว่าเอ้ยจะมีลูกค้าไหม
อืม
อ่า เงินจะมี พอจะหมุนในร้านไหมอย่างค่าเช่าร้านค่าน้ำค่าไฟยังไงเราต้องเสียทุกเดือนใช่ไหมคะอย่างถ้าเราทำงานประจำของเราอย่างเงี้ยเรา
อืม ค่ะ
fix อยู่แล้วว่าเดือนหนึ่งต้อง15,000 20,000นะอย่างเงี้ยค่ะ
การทำงานประจำเราไม่ต้องมานั่งคิดไหมคะว่าเราต้องจ่ายค่าเช่าตึกหรือเปล่า
ใช่ ใช่เราไม่ต้อง มานั่งคิดไงว่าเดี๋ยวเราพอเราทำงานปุ๊บ
อืม
อุ้ยสิ้นเดือนเรารับเงินแล้วสบายแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะแต่นี่ด้วยความเป็นเจ้าของธุรกิจจะต้องดูแลครบด้านเลย
ใช่
ใช่ไหมคะตอนนั้นก็กังวลแล้วเราทำยังไงอะคะให้ความกังวลเหล่านี้มันลดลง
กังวล คือเราต้องมีความหวังอะค่ะความหวังว่าธุรกิจเราต้องไปได้
อืม อ๋อ
ค่ะ
อ่ะแล้วอย่างที่ทั้งคู่ตอบเหมือนกันเลยเรื่องสิ่งที่กังวลที่สุดเลยคือเรื่องคู่แข่ง ทีนี้คู่แข่งเนี่ยมากน้อยแล้วก็การแข่งขันมันดุเดือดยังไงอะคะทำไมทั้งคู่ถึงกังวลเหมือนกัน
ก็คือ ร้านเยอะแล้วก็ คือแข่งกันเรื่องบางทีเรื่องราคา
ค่ะ
กลัวเรื่องราคาคือว่า ร้านเราขนาดนี้
อืม
ร้านนู้นไปติดถูกกว่าอะไรเงี้ยก็คือลูกค้าเขาก็คงจะเลือกถูกอะไรเงี้ยเราก็กังวลเรื่องนี้
ค่ะ
ก็อย่างขายกล่องอะก็ถูกกันเป็นร้อยอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ กลัวบางทีแบบเอ๊ะเขามาสืบราคาเรามั่งหรือเปล่าโทรมาถามอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็คิดไปต่างๆนานานะฮะ
ค่ะโอ้โฮ แล้วตัวพี่ปุ๊ล่ะคะเป็นยังไงบ้างในเรื่องแนวความคิดในเรื่องคู่แข่งของเราเนี่ยค่ะเราพบเจออะไรมาบ้าง
เป็นประมาณเดียวกับเขานี่แหละบางทีมีโทรมาเหมือนกันนะคะโทรมาสอบถามราคาว่าพี่ติดตั้งเท่าไหร่อะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงคะตอนนั้น
ประมาณว่าจะขอติดตั้งจานก็บอกโอเคค่ะ3,500นะพี่
อืม ค่ะ
ลดได้นิดหน่อย
อืม
ประมาณนี้ค่ะพอนัดวันเรียบร้อยละ จะติด อีก2-3 วันโทรอีกเอ้ยอีกตอนเย็นโทรมา
จ้ะ
พี่ลดอีกหน่อยได้ไหมอ่ะสัก2,700
อา
เนี่ย เพราะเคยติดอยู่ราคาประมาณเนี้ย
คือต่ออย่างเดียวเลยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ต่อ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 อย่างเดียวเลย
อ๋อแล้วยังไงอะคะ
ไม่เป็นไรพี่ถ้างั้นพี่เอาร้านนั้นแหละที่เขาจะติดนั่นแหละ
อื
2,700อ่ะพี่ติดกับเขาเถอะ
ม อ๋อมีบ่อยไหมอะคะ
ค่ะก็จะมีประมาณนี้ใช่ มันก็จะมีแบบโทรมาสอบถามราคาเยอะเหมือนกันนะคะช่วงแรกๆที่เปิดร้านมา
อืม แล้วตัวพี่จ้อย
คือมุมมองเหมือนกับ มาแรกๆก็เหมือนกับจะเป็นศัตรูกันเลยพูดง่ายๆเนาะ
อุ๊ยจริงเหรอ
ก็คือเป็นคู่แข่งกันก็ไม่พอ
มีเหตุการณ์อะไรบ้างคะที่เรารู้สึกว่าโอ้โฮดูแล้วดูจะไม่ค่อยถูกชะตากันเลยอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ก็บางทีแบบเอ๊ะ มาติดจานใกล้ๆร้านเราอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มมองแล้วก็มองเอ๊ะ
อ๋อ เอาเราทักทายกันบ้างไหม
ไม่เคยทักฮะ
เรามีไปแนะนำตัวไหมว่าเราเป็นน้องใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ ไม่
อื
ไม่มี
เคยฮะก็คือบางที
มก็คือกลายเป็นไม่คุยกันไปเลยอย่างเงี้ย
ไม่คุยไม่
ไม่คุย
เหรอคะ
สมัยก่อนก็คือไม่ค่อยอยากจะ มองหน้ากันอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
เห็นร้านจานขับผ่านหน้าบ้านนี่คุณดูดิมันไปไหนของมันแล้วเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยมองกันเป็นศัตรูกัน
ว้าว อ๋อ ก็คือจะคิดไปในแง่นั้นเลยอะ
<laughs> ใช่ค่ะ
โอ้โฮแล้วทีนี้เราทำยังไงอะคะที่ให้แบบเพราะการจะอยู่ไปแล้วมีความคิดอย่างงี้ทุกวันน่ะโอ้โฮมันบั่นทอนสุขภาพจิตเราเหมือนกันเนาะแล้วทำยังไงอะคะให้มันบรรยากาศมันดีขึ้น
เริ่ม ก็ตั้งแต่เข้าไปสัมมนา
เขามีการสัมมนาพี่ไอจะ
ค่ะ
ใน
สัมมนาช่างอะไรพวกเนี้ยค่ะเราเจอหน้ากันอ้าวช่างคนนี้
ค่ะ
ก็เป็นของพีทไอเหรอพอเจอกันทุกวันบ่อยๆบ่อยๆเข้าอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนเป็นเพื่อนกันแล้วอะค่ะ
ค่ะ อ้าวเห
เป็น
เริ่มแบบ
รอเป็นงั้นไป
ครอบครัวเดียวกันเลย
ความคิดมันก็จะเปลี่ยนไปจากคู่แข่งเป็นแบบเพื่อนกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
เพื่อนร่วมอาชีพอะไรอย่างเงี้ย
อืม เหรอคะพี่จ้อยโดยส่วนตัวแล้วแบบพอไปสัมมนาแล้วเนี่ยเจอมาพูดอะไรกันยังไงบ้างไหมคะพอพบปะเพื่อนช่างที่บอกว่าไม่มองหน้ากันมาติดเสาแบบใกล้ๆกันอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เริ่มคุยเริ่มแชร์ประสบการณ์ว่า
อืม
พี่ติดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มคุยราคากันก็คือคุยราคาเขาติดราคาใกล้เคียงกันอะไรเงี้ยมาตรฐานเหมือนกันอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็บอกคุยกัน คือให้อยู่ในราคาประมาณนี้ได้ไหมขายกล่องก็ให้อยู่ในราคาเนี้ย
ค่ะ อืม
เนาะเราจะได้อยู่กันได้เลยเริ่มคุยกัน อย่างของเราร้านเราหมดก็ไปเอาร้านเขาของเขาร้านเขาหมดก็มาหาร้านเราอะไรเงี้ย
ค่ะ โอ้เป็นเกื้อหนุนกันไปแบบ
ก็คือ ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
นี้
ครับ
ประมาณ
แทนที่จะจ้องหน้าแล้วคอมเมนต์กันไปวันๆอย่างเงี้ยเห
อ่า
ใช่ใช่
รอคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วมันดีขึ้นไหมคะมันดีกว่าที่เรามาแข่งกันแบบไม่คุยกันไหม
บรรยากาศมันก็ ดีดีกว่าครับบรรยากาศมันก็ดีขึ้นเจอหน้าก็ทักทายกันเออพี่ไปติดที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
อื
ก็เริ่มคุยกัน
ม ค่ะ
ก็เหมือนก็เป็นเพื่อนกันไปเลย
อื
ครับ
มดีจังเลยค่ะทีนี้อยากจะให้แต่ละท่านเนี่ยลองแบบว่า ประเมินแล้วกันว่าแต่ละคนเนี่ยมีจุดเด่นอะไรยังไงถ้าให้พี่ปุ๊พูดถึงพี่จ้อยพี่จ้อยนี่มีจุดเด่นบุคลิกภาพอะไรด้านไหนยังไงบ้างคะ
ก็เขาก็จะมีความรู้ในด้านเกี่ยวกับทำงานเคเบิลอยู่แล้วแล้วก็
ค่ะ
ความเนี้ยบ
อืม
คือเขาจะเนี้ยบทุกเรื่องค่ะอย่างที่เดินสายเนี่ยต้องเป๊ะๆอะค่ะ
ค่ะ โอ้โห
ถ้าไม่เป๊ะนี่คือไม่ได้เลย
รื้อทิ้งอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่
ใช่
จริงเห
ก็
ก็ทำอย่าง
รอ
คือมี
นั้นเลย
โอ้โห
แบบลูกน้องไปใช้ลูกน้องไปเดินเมื่อก่อนนะ
ค่ะ
คือแล้ว
ไม่ถูกใจก็
เราไปดูทีหลังก็เห็นว่าไม่สวยอ่ะก็บ้านเขาแบบราคาเป็นล้านอะไรเงี้ยไปเดินสายแบบ
อ้าวแต่ติดไปแล้วนะ
ไม่สวยอ่ะ มันก็ต้องคือต้องถ้าแก้ไขไม่ได้คือต้องรื้อทำใหม่
โอ้โห
บางทีใส่รางไม่ตรงเงี้ยผมก็สั่งให้รื้อเลย
อื
ไม่ใช่ว่าทำเป็นแบบทำลวกๆไปไม่ได้
ม ค่ะ
ต้องเน้นนิดนึงอะครับ
อ๋อแล้วพี่จ้อยก็ละเอียดอย่างนี้ใช่ไหมคะถี่ถ้วนรอบคอบและตัวพี่ปุ๊ล่ะคะมีลักษณะเด่นยังไงบ้างคะพี่จ้อย
ก็ เขาก็จะดีเรื่องคือการพูดจาพูดเก่ง
ค่ะ อ๋อ
พูดดึงดูดลูกค้าได้ดี
ใช่สาวนักการตลาดนี่เนาะเราก็ลืมไปอุ้ยเห็นแต่เห็นที่ร้านเมื่อกี้แบบโอ้โห จ้อยจริงๆอ่ะ
<laughs> ถ้าอยู่แบบ บางทีเราก็รำคาญนะ <laughs> เมื่อก่อนเราก็ว่ารำคาญเนาะแต่พอ
ค่ะ
ก็มา คือเขามาใช้ในด้านขายของอะไรเงี้ยเขาก็โอเคนะก็คือคุยกับลูกค้า
อืม ค่ะ
พูดไปเรื่อย
ลูกค้าก็ดึงดูดลูกค้าได้
<laughs> คือทั้งสองท่านเนี่ยแบ่งหน้าที่โดยแบบว่าอาศัยจุดเด่นของแต่ละท่านแบบนี้เหรอคะท่านนี้ก็ละเอียดรอบคอบก็ติดตั้งแล้วก็ท่านนี้ก็พูดเก่งขายของเก่งก็ขายของไปอย่างเงี้ยเหรอคะ
นะครับ
โอ้โหดีมากเลยสุดท้ายแล้วค่ะอยากจะฝากอะไรถึงเพื่อนช่างทางบ้านบ้างไหมคะ
ก็ ฝากเรื่อง ความหวัง
ค่ะ
ความหวังเกี่ยวกับธุรกิจ ของเราเนี่ยครับการดาวเทียมเราเนี่ย
ค่ะ
ถ้าใครจะมองว่าธุรกิจนี้มันเต็มแล้วนะอะไรเงี้ยมันก็เต็มแต่ว่า มุมมองมันอยู่ที่มุมมองครับถ้าเรามองว่า
ค่ะ
มันต้องมีโอกาสที่จะไปได้ดีกว่านี้
อืม
เพราะว่าการพัฒนา กล่องเรื่องกล่องเรื่องอะไรเงี้ยก็พัฒนารุ่นขึ้นมาเรื่อยๆก็มีสินค้าใหม่ๆเข้ามาเรื่อยผมว่าก็อยู่ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะบ้านเดี๋ยวนี้ก็ คน จำนวนคนน่ะ
ค่ะ
ในบ้านก็เพิ่มขึ้นเดี๋ยวก็แยกห้องเพิ่มจุดอะไรเงี้ย
อืม อ๋อใช
ก็ยังอยู่ได้
่ค่ะ อืม
ครับ
แล้วพี่ปูล่ะคะอยากจะฝากอะไรถึงเพื่อนช่างทางบ้านบ้าง
อยากให้เป็นช่างนะคะอย่าไปกลัวนะคะขอให้เราตั้งความหวังนะคะว่าเราต้องทำได้ถ้าเรายิ่งไปกลัวกับมัน
อืม
เราก็ยิ่งทำไม่ได้ใช่ไหมคะแต่ถ้าเราหวังว่าเราทำได้
ค่ะ อืม
เราก็ต้องทำได้อะค่ะ
อืมตั้งความหวังไว้ก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะตามมาเองอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่แต่เราต้องหวังว่ามันต้องได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ถ้าเราหวังว่ามันจะได้หรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็คงไม่ได้
โอ้โหอย่าลังเลในความหวังด้วยเนาะ
ใช่เราต้องอย่าลังเลใช่ค่ะ
หวังอย่างเดียวก็ไม่ได้ด้วยค่ะท่านผู้ชมต้องหวังแล้วก็จริงจังกับความหวังด้วยโอ้โหท่านผู้ชมคะและสองท่านนะคะทั้งพี่จ้อยแล้วก็พี่ปุ๊เป็นอีกหนึ่งแบบอย่างค่ะของคนที่กล้าจะตั้งความหวังให้กับชีวิตนะคะทั้งสองท่านค่ะกล้าที่จะตั้งความหวังว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจของตนเองและวันนี้ก็ทำได้แล้วนะคะต้องขอขอบคุณมากๆเลยที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะให้กับโหน่งแล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านด้วยขอขอบคุณมากเลยค่ะ
ต้องหวัง ให้ได้ ใช่ค่ะ
ครับ
ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ Z English วันนี้จะไป Z English กับคำไหนคำใดคะที่จะสะท้อนตัวตนของทั้งสองท่านได้ดีที่สุดช่วงหน้าค่ะไปพบกันนะคะพักสักครู่เดียวค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Z English ค่ะเช่นเคยที่หน่งจะนำเอาคำศัพท์ดีๆนะคะมานำเสนอท่านผู้ชมซึ่งเป็นคำศัพท์ที่สะท้อนถึงมุมมองดีๆจากเพื่อนช่างคนพิเศษของเราที่เราได้มีโอกาสพูดคุยในวันนี้ค่ะ หลังจากที่เราได้ร่วมพูดคุยกับพี่จ้อยและพี่ปุ๊จากร้านญาดา อิเลคทริค จะเห็นได้ว่าทั้งสองท่านนะคะประกอบอาชีพเป็นลูกจ้างเป็นระยะเวลากว่า10ปีเลยค่ะท่านผู้ชม แล้ววันหนึ่งทั้งสองท่านอยากจะมีธุรกิจเป็นของตนเองแน่นอนค่ะว่าเราประกอบอาชีพเป็นลูกจ้างมากว่า10ปีนะคะแล้วจะต้องมีธุรกิจเป็นของตนเองเนี่ยมันจะต้องมีความกลัวต้องมีความกังวลอยู่แน่ๆแต่ที่สองท่านมีเหมือนกันก็คือความหวังค่ะหวังว่าธุรกิจของเขานั้นจะต้องไปได้ดีพวกเขาจะต้องทำให้สำเร็จ วันนี้นะคะ Z English ค่ะจึงอยากนำเสนอคำว่าความหวังในภาษาอังกฤษ ซึ่งคำว่าความหวังในภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า hope คำนี้เป็นคำสั้นๆออกเสียงง่ายนะคะอีกสักครั้งค่ะ hope เดี๋ยวเราจะมาสะกดกันนะคะ H O P E hope อีกครั้งนะคะ H O P E hope ความหวัง ซึ่งคำนี้ค่ะมีหน้าที่เป็นคำนามและเราสามารถนำมาแต่งประโยคได้แบบนี้นะคะพี่จอย and พี่ปุ๊ hope that their business will go well อีกครั้งค่ะพี่จอย and พี่ปุ๊ hope that their business will go well พี่จ้อยและพี่ปุ๊มีความหวังว่าธุรกิจของเขาจะเป็นไปได้ด้วยดีค่ะ หรืออีกประโยคนึงนะคะ Even if they are worried, they will not give up their hope อีกครั้งค่ะ Even if they are worried, they will not give up their hope แม้เขาจะรู้สึกกังวล แต่เขาก็จะไม่ล้มเลิกความหวังของเขาค่ะ ท่านผู้ชมคะ ในการดำเนินธุรกิจใด ๆ ถ้าเกิดเราไม่มีความรู้ ไม่มีประสบการณ์ เราก็ต้องดำเนินธุรกิจนั้นไปท่ามกลางความกลัว แล้วก็ความกังวลนะคะ แต่นั่นเป็นสิ่งที่เราต้องเจอต้องเผชิญค่ะ แต่สิ่งที่เราต้องมีก็คือความหวังค่ะท่านผู้ชม ขอให้ทุกคนอย่าหยุดหวัง ตั้งความหวังกับทุกสิ่งที่เราทำนะคะ แล้วก็เราจะทำได้มันอย่างประสบความสำเร็จด้วยค่ะ วันนี้ Z English ต้องขอลาไปก่อน ขอขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะ สัปดาห์หน้าจะ Z English กับใคร และกับคำใดต้องติดตามชมกัน วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ